จริงๆแล้วเครดิตควรจะตกที่ใครนะฮะ ไปดูวิธีปฏิบัติของเบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลนิดหนึ่ง หลังจากข้อตกลงหยุดยิงออกมาได้เบนจามินเนทันยาฮูก็โทรศัพท์ไปหา ให้ถ่ายไปหาใคร น้องใหม่ให้ถ่ายไปหาใคร <laughs> ไปหาทั้งคู่ค่ะ <laughs> โทรไปขอบคุณทั้งโจไบเดนแล้วก็โดนัลด์ทรัมป์ที่ช่วยผลักดันเรื่องนี้ให้เกิดขึ้น นักวิเคราะห์มองนะคะว่าทำไมเรื่อง นี้ถึงกลายเป็นประเด็นนะ
This deal
มันก็จบไปแล้วอย่า
was developed and negotiated under my administration, but
มาถามเลยว่าใคร ได้เครดิต
its terms will be implemented
มันต้องเป็น เพราะว่า
part
สิ่งที่ เกิดขึ้นมันเป็นภาพสะท้อนการแย่ง
by the next administration.
ความดีความชอบของเรื่องนี้
These past few days, we've been speaking as one team.
รัฐบาล ไบเดนไม่ต้องการให้คนเข้าใจผิด คิดว่าทั้งหมด
I knew this deal would have to be implemented by the next team.
เนี่ยเป็นเพราะว่าการ กลับมาของโดนัลด์ทรัมป์
So
ไม่ใช่เป็นเพราะว่า โดนัลด์ทรัมป์
I told my team to coordinate closely with the incoming team to make sure we're all speaking with the same voice.
ใช้ ข้อได้เปรียบ หรือ ว่าไพ่ที่ ถือเหนือกว่าในมือเนี่ย
That's what American presidents do.
บังคับให้อิสราเอลทำตาม สิ่งที่ตัวเองต้องการ แต่นี่คือผลงานด้านการต่างประเทศ ที่รัฐบาลของพรรคเดโมแครตผลักดันมาอย่างยาวนานหลายเดือนจนบรรลุในวันที่ใกล้จะหมดวาระ นะฮะ ความเห็นของฟิราส มักซาดนะฮะเป็นนักวิจัยอาวุโสประจำสถาบันตะวันออกกลางสหรัฐ มองว่า
The timing of the ceasefire is no coincidence.
เวลาของการบรรลุข้อ ตกลงนี้ไม่ใช่
The deal will go into implementation the day before
เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลมาจากสิ่งที่เรียกว่า
President Trump's inauguration. So
Trump's Effect
undoubtedly there is this Trump effect.
ปฏิกิริยาหรือ แรงกดดัน
Many people I talk to in Israel would say that the most popular politician in Israel is Donald Trump.
จากท รัมป์นะฮะเพราะ ว่าทรัมป์เนี่ย ต้องถือว่า ท่าที ที่คาด
And that gives him quite a bit of leverage over the Israeli prime minister.
เดาได้ยากแล้ว ก็แข็ง กร้าวต่อเรื่องนี้เนี่ย
I
มี อิทธิพล
do think that the Trump administration will certainly capitalize on that,
ต่อ การตัดสินใจของ นักการเมืองในอิสราเอล นะฮะ
underscoring its motto of peace through strength.
เดี๋ยวฟังเสียงตรงนี้ดู ค่ะ
I think we're going to see that play out. The timing of the ceasefire is no coincidence. The deal will go into implementation the day before President Trump's inauguration. So undoubtedly there is this Trump effect. Many people I talk to in Israel would say that the most popular politician in Israel is Donald Trump. And that gives him quite a bit of leverage over the Israeli prime minister.
แต่ว่าก็มีการพูดต่อนะฟิรัส มักซาดบอกนะคะบอกว่า แต่เรื่อง นี้
The timing of the ceasefire is no coincidence.
ยกเครดิตให้ทรัมป์ คนเดียวไม่ได้หรอก
The deal will go into implementation
ปฏิเสธ ไม่ได้ว่าความสำเร็จเป็นผลมาจากความพยายามของรัฐบาล
the day before
ไบเดนนะฮะ
President Trump's inauguration. So
เห็น รัฐมนตรีต่างประเทศแอนโทนีบลิงเคนบินไปตะวันออกกลางแล้ว
undoubtedly there is this Trump effect. Many people I talk to in Israel would say that the most popular politician in Israel
เหนื่อย แทนเนาะไปเดือนละครั้งเลยแล้วก็ อยู่ในห้องเจรจา ออกมาก็แบบบางทีผมเผ้ายุ่งเลยนะห
is Donald Trump. And that gives him quite a bit of leverage over the Israeli prime minister.
น้าเสียอะไรเงี้ย ก็ ทำงาน หนักนะแต่ว่าอย่างที่บอกเนี่ยคนก็บอกว่า
I do think that the Trump administration will certainly capitalize on that,
ไม่ได้แข็งกร้าว เท่ากับทรัมป์นะก็เลย ทำให้ เนทันยาฮูไม่ค่อยจะ
underscoring its motto of peace through strength.
เกรงใจ เท่าไหร่นะ นักวิจัย รายนี้บอกว่าเอาอย่างนี้ความสำเร็จที่เกิดขึ้น
I think we're going to
ให้เครดิตทั้งทรัมป์แล้วก็ไบเดนละกันนะเป็น one team เพราะว่าจริงๆแล้วมันคือแผนของไบเดน แต่การกลับมาของทรัมป์เนี่ยทำให้การเมืองของอิสราเอลเนี่ย ต้อง ตัดสินใจเรื่องนี้ให้เร็วขึ้น นะฮะ ข้อตกลงหยุดยิงที่มี3ระยะ ที่ตกลงร่วมกันระหว่างอิสราเอลกับฮามาสก็เป็นข้อตกลงที่พัฒนามาจากแผนหยุดยิงที่เสนอโดยประธานาธิบดีโจไบเดนตั้งแต่31พฤษภาคม 2024 นะฮะตอนนั้นก็คล้ายๆกัน มี3ระยะระยะแรกหยุดยิงถาวร6สัปดาห์ปล่อยตัวประกันแบบจำกัดระยะที่2ปล่อยตัวประกันทั้งหมดอิสราเอลถอนทหารทั้งหมดซึ่งตรงกับร่างปัจจุบันและระยะที่3ก็ฟื้นฟูฉนวนกาซาคืนร่างผู้เสียชีวิตก็ตรงกับร่างปัจจุบันที่ตกลงกันไปนะ เพราะฉะนั้นก็ ให้ทั้งสองแล้วกันไม่ต้องแย่งกันนะฮะ ทีนี้ ที่ผ่านมาต้องบอกว่ามันไม่ใช่เพราะว่า ประธานาธิบดีไบเดน มีปัญหาในเรื่องของการ บอกให้อิสราเอลทำตาม ส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่าอิสราเอลรู้สึกว่าไม่อยากจะลงนามในข้อตกลงเพราะว่าไม่มั่นใจในเรื่องบางอย่างโดยเฉพาะอนาคตของฉนวนกาซาคือถ้าเกิดดูจากเหตุการณ์ที่7ตุลาคมเนี่ยนักการเมืองในอิสราเอลก็บอกว่าเราทำยังไงก็ได้ไม่เหตุการณ์แบบนั้นมันเกิดขึ้นอีกนะแล้วจะไปถึงจุดนั้นได้ก็ต้องกำจัดฮามาสให้หมดนะ แล้ว หลังจากนั้นเนี่ย กาซาจะต้องอยู่ในลักษณะของการที่อิสราเอลมีส่วนร่วมในการเข้าไปดูแลไม่งั้นฮามาสก็กลับมาอีกอันนี้คือประเด็นหลักที่สำคัญมาก สิ่งที่ยากที่สุดในการตกลงครั้งนี้ก็คือว่า ฉนวนกาซาใครจะดูแล เพื่อที่ให้ชาวปาเลสไตน์อยู่ได้อย่าง relatively สงบ และอิสราเอลไม่ขวัญผวาว่าจะมีใครมาบุกอีกนะฮะ อันนี้มันยากมากอิสราเอลก็เลยที่ผ่านมาไม่ยอมถอนกำลังทหารออกมาบอกว่า ถอนทำไมเดี๋ยวฮามาสกลับมานะฮะ ปัญหาจุด ที่ใหญ่ที่สุดอยู่ที่บริเวณระเบียงฟิลาเดลฟีนะฮะพาไปดูอีกครั้งหนึ่งเราพูดหลายครั้งแล้วระเบียงฟิลาเดลฟีเนี่ยทำไมอิสราเอลถึงห่วงนักห่วงหนาไม่อยากจะถอนทหารออกมา เป็นระเบียงที่มีความยาวประมาณ14กิโลเมตร อยู่พื้นที่ใต้สุดของฉนวนกาซานะคะกั้นทอดยาวระหว่างชายแดนกาซากับแหลมไซไนของอียิปต์ การสร้างระเบียงหรือว่า corridor ตรงนี้สร้างไว้ตั้งแต่ทศวรรษ 1970 เนาะตอนนั้นป้องกัน เป็น buffer zone นะระหว่างอียิปต์กับอิสราเอล ซึ่งเคยทำสงครามกัน แล้วหลังจากนั้นระเบียงนี้ก็ใช้ในการป้องกันการแทรกซึมการเคลื่อนย้ายสิ่งของผิดกฎหมายจากแหลมไซไนมาที่ฉนวนกาซานะคะ แล้ว ที่ผ่านมาแต่ก่อนนะอิสราเอลไม่ได้คุมนะเพราะว่าฉนวนกาซาถูกฮามาสคุมทั้งหมดแล้วก็กลุ่มฮามาสก็ใช้ระเบียงฟิลาเดลฟีเนี่ยเป็นจุดในการขุดอุโมงค์นะคือถ้าเกิดมองจาก ดาวเทียมปกติจะมองไม่เห็นว่ามันมีความผิดปกติเพราะว่า ขุดอุโมงค์ไว้ข้างล่างเวลาขนของเนี่ยขนอยู่ข้างล่างแถวระเบียงฟิลาเดลฟีเนี่ยเขาบอกเป็นระบบอุโมงค์ที่ซับซ้อนแล้วก็ ลึกลับมากนะ ขนเข้าของผิดกฎหมายทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์กำลังคนเนี่ยเข้ามาตรงนั้นอิสราเอลก็เลยอยากจะคุมไว้ แล้วถามว่าเอ้าแล้วถ้ามันสำคัญขนาดนี้เนี่ยอิสราเอลยอมถอนทหารออกมาได้อย่างไร คณะผู้เจรจาได้มีการแก้ปมตรงนี้นะคะแล้วก็ข้อสรุปก็คือว่า ระเบียงฟิลาเดลฟีเนี่ยจะถูก แก้ปัญหาในช่วงของการหยุดยิงระยะที่2นะคะ เขาจะมีการจัดเตรียมการรักษาความปลอดภัยไปจนถึงแนวชายแดนด้านใต้ของฉนวนกาซาก็คืออิสราเอลถอนทหารออกมาแต่ว่าจะมีการส่งกำลัง รักษาความปลอดภัย โดย ใครก็ไม่รู้นะคะแต่ว่าจะเป็นฝ่ายที่อิสราเอลมั่นใจได้ว่าจะไม่อยู่ข้างฮามาส นอกเหนือจากฟิลาเดลฟีแล้วอีกระเบียงหนึ่งซึ่งอยู่ในข้อตกลงก็คือระเบียงเนสซาริมนะคะอยู่ใจกลางฉนวนกาซา อิสราเอลคุมไว้เพื่อที่จะตัดขาดให้ฉนวนกาซาทางเหนือทางใต้ออกจากกัน ตรงนี้ก็คล้ายๆกับระเบียงฟิลาเดลฟีนะคะในข้อตกลงนี้จะมีการใช้มาตรการและกลไกเพื่อให้แน่ใจนะคะว่าฮามาสจะไม่สามารถ เคลื่อนย้ายจากทางใต้ขึ้นไปทางเหนือได้นะนี่ก็คือข้อตกลงที่ในที่สุดก็สำเร็จแต่ว่า ยังมีรายละเอียดอีกเยอะนะเพราะฉะนั้นในส่วนของการเขาเรียก implementation หรือว่าการปฏิบัติเนี่ยจะอยู่ ข้ามต่อมารัฐบาลของโดนัลด์ทรัมป์ต้องดูว่าจะทำได้อย่างที่ตกลงกันไว้หรือเปล่านะ เผื่อมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งเกิดไม่พอใจแล้วก็ฉีกข้อตกลงก็กลับมาทำสงครามกันอีกนะก็ต้องรอดูเอาละ มาถึงเรื่องโจไบเดนนะซึ่ง เมื่อคืนเนี่ยก็แถลงข่าวยาวเลยนะนอกเหนือจากแถลงข่าวที่เรียกว่าเป็นข่าวดี จาก การตกลงกันได้ของฮามาสกับอิสราเอลแล้วเนี่ยอีกอันหนึ่งที่ไบเดนแถลงก็คือการแถลงปิดท้าย การ เป็นผู้นำนะฮะ ก็คือวันนี้16เนาะอีก4วัน ก็จะหมด วาระลงจากอำนาจแล้วนะฮะโดนัลด์ทรัมป์ก็จะขึ้นมาต่อ